วันที่ 13 มิถุนายน 2566 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์กรณีนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เดินหน้าให้ตรวจสอบกรณีถือครองหุ้นสื่อไอทีวีของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ซึ่งอาจจะทำให้ถูกเชื่อมโยงว่าพรรคพลังประชารัฐมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ว่า เป็นเรื่องส่วนตัวของนายเรืองไกร ไม่ใช่มติพรรคพลังประชารัฐ พรรคไม่มีมติอะไร จึงไม่เกี่ยวกับพรรค เมื่อถามว่าไม่เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรระบุว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ส่วนประเด็นที่มีข่าวว่าพลเอกประวิตรมีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 มีโอกาสหรือไม่นั้น พลเอกประวิตรส่ายหัวปฏิเสธ พร้อมกล่าวว่าไม่มี ตอนนี้เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าจัดตั้งไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของเขา เพราะเป็นพรรคที่ได้สสเป็นอันดับหนึ่ง